เอาเลยครับสวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับ Zeezakub TRV Channel นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาของม่วงนะครับ ว่าหาอย่างไรให้ได้เยอะมากๆนะครับผม ก่อนจะไปติดตามคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับผม สำหรับวิธีการหาของม่วงเนี่ยถ้าจะหาให้ได้ชัวร์ๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังเวลห้าสิบขึ้นไปคุณถึงจะได้นะครับสำหรับ สิ่งที่ผมมองว่าคุ้มนะสำหรับการหาของม่วงเลยวิธีที่หนึ่งก็คือ การซื้อแพ็คตรงโซนรางวัลนะครับอาจจะเลเวลห้าสิบมันจะมีแพ็คให้ซื้อครับเป็นแพ็คหนึ่งที่เป็นหกร้อยเพชรนะครับซึ่งผมซื้อไปหมดแล้วนะครับจะได้ของม่วงสองชิ้นแล้วก็ได้ชิ้นส่วนอัปเกรดอีกมันจะคุ้มมากๆครับถ้าคุณไม่ได้ออป้องกันแบบผมผมได้ป้ออาผมซื้อไปสองรอบก็คือได้สี่ชิ้นได้ป้องกันมาสามเลือดมาหนึ่งนะถือมองว่าไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าถ้าได้ status อื่นเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ วิธีที่สองครับสำหรับการหาของม่วงครับก็คือการท้าสู้ราชานะครับท้าสู้ราชาจะปลดล็อกสีม่วงต่อเมื่อด่านเก้าครับซึ่งผ่านยากมากๆครับพลังเออผมเวลห้าสิบพลังสองแสนนิดๆอะไม่ผ่านครับตอนนี้สี่แสนยังไม่ผ่านเลยนะครับถ้ากด auto นะครับ ซึ่งมันผ่านยากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีถ้าจะหาของม่วงจากชั้นเก้าไม่แนะนำนะครับให้ไปหาจากหายนะบุกครับ อันไอหายนะบุกเนี่ยมันได้ของม่วงแบบถึงมันจะได้ไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าอ่าผมจะไม่ได้ว่าด่านเก้าหรือด่านสิบที่เวลาเราตีไปแล้วมันได้ชัวร์ๆนะซึ่งผมได้มาสองชิ้นนะครับ แต่สำหรับอ่าของม่วงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าผมมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับสำหรับของม่วงนะตอนนี้ผมมีทั้งหมดประมาณหกชิ้นนะครับโดยประมาณนะมีหกชิ้นเจ็ดแปดเก้ามีเก้าครับผม ซึ่งเป็นป้องกันเยอะมากๆแต่ว่าที่อ่าคือป้องกันอ่ะผมรีทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็สำหรับการหาของม่วงวิธีสุดท้ายนะครับวิธีนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับกดไปที่กิลครับสำรวจแล้วก็ท้าสู้กิลนะครับ เจ้าบอสกิลนะครับมันจะเป็นอะไรที่ได้เยอะมากๆขอพูดคำนี้เลยนะว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่า มันได้ของม่วงก็นั่งชัวร์นะครับถ้าเป็นตัวแรกเนี่ยของม่วงไม่มีครับ ตัวสองถึงจะมีนะครับคือคือขีบม่วงเนี่ยมันได้ค่อนข้างชัวร์นะครับซึ่งผมได้ทุกวันนะครับแต่เมื่อวานได้ป้องกันมาสองชิ้นอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งเจ้าบอสกิลเนี่ยผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับสำหรับตัวที่สองนะใครอยากให้ทำคลิปสอนตัวแรกหรือตัวที่สามก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับอาของม่วงเนี่ยผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่าของม่วง status ห่างจากของฟ้าประมาณเกือบสองเท่านะครับซึ่งห่างกันเยอะมากๆซึ่งของม่วงเนี่ยถ้าไม่ซื้อแพ็คหรือทำตามที่วิธีที่ผมบอกไปมีอีกหนึ่งวิธีครับก็คือการเติมนั่นเองนะครับเติมก็จะได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ของส้มผมยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันได้หรือยังนะครับถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะว่าของส้มหายังไงแต่ว่าน่าจะนานมากๆเลยนะครับ สำหรับอ่านี่แถมให้นิดนึงนะครับสำหรับของม่วงเนี่ยเวลาคุณได้มาเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างแรกครับไปหาการ์ดอัพดาวมาก่อนเลยนะครับเพื่ออัพดาวถ้า status ออฟรองมันสวยนะแต่ว่าคือ status ถ้าไม่ใช่ป้องกันนะครับมันสวยหมดนะครับ คือจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ตามมันสวยมากๆอยู่แล้วนะครับ คือเนี่ยเห็นไหมตอนแรกอะครับถ้าไม่ตีดาวมันประมาณสองร้อยครับแต่พอตีดาวห้าร้อยเลยซึ่งเยอะมากๆนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกไปบอสกิลสำคัญมากๆแล้วครับคือใครที่อยากได้ของม่วงจริงก็ลองตีบอสกิลดูคือมันได้ทุกวันนะครับซึ่งผมได้บ่อยมากๆเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหาของม่วงนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ